เดี๋ยวทีนี้มาดูสำหรับ single skill นะครับผม เป็น skill solo combo ง่ายๆสำหรับเลเวล1ถึง20 นะครับ แต่ว่าจะใช้ได้เต็มที่คือตอนเลเวล20 skill แรกจะเป็น skill โจมตีระยะไกล ส่วน skill ที่ 2 จะเป็น skill ที่ว่า กระโดดโจมตีใส่เป้าหมาย อันนี้จะใช้ได้ช่วงแรกเลย skill 3กับ4ก็เหมือนกันครับ แต่ส่วน skill ที่ 5 จะมีอีกต้องรอสักหน่อยหนึ่งเลเวลประมาณสัก 10 ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม มาดูเลยดีกว่า กิ้งเลย
분노가 부족합니다.
ตายซะแล้ว แต่ถามว่าถ้า เรามีผลของ skill ที่เหลืออยู่สามารถกดใช้เป้าหมายอื่นได้แถม กด combo ต่อได้อีก แต่ถ้า combo เหลือจะประมาณนี้ครับผม โอเค จบสำหรับ skill เอลครับผม